กลางเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ไอ้เหี้ยใหญ่จริงว่ะ
นี่วันดีเนี่ยยังอยู่เลยนะวันดีเนี่ยวันดีเร็ว
ขยับ
ใช่ใช่ใช่ เห็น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  หันหน้าแล้ว หันแล้วหันแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
บรรยากาศชาวบ้าน
นี่ฮะนี่ฮะ
นี่นี่นี่ดูนะ ใช่เลยนั่นแหละขยับ
ขยับขยับเอ้า
จับยอดจับยอด
ลางๆเลย
นั่นน่ะเขาเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะ
นี่ไงโคตรชัด
นะคะตอนนี้เห็นยังไงคะพี่ตอนนี้เห็นยังไงบ้าง
ตรงไหน
เห็นอยู่ครับ
เขาบอกว่าอยู่ตรงนู้นไม่ใช่บนยอดนี้
นี่พี่มันมีหลายตัวนี่เห็นปะเนี่ยเนี่ยเกาพุงอยู่เนี่ย
คือสำหรับเขาลูกนี้นะคะ
เห็นไหมน่ะ
ตรงบริเวณนี้เนี่ย
แล้วมันมีอยู่ซ่อง
ได้ไปแล้วอุ้ยโห
หรือว่าทางบันได
ไปแล้ววิ่งไปแล้ว
มันยืนอยู่ข้างนอก
เห็น
แล้วตอนนี้ปรากฏอีกไหมคะพี่ ยังอยู่ ไม่ขยับเลยอ่ะ
ที่เขาขยับเลย